ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายวิชาธรรมชาติบำบัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเนื้อหาของบทที่สามค่ะเรื่องโยคะเบื้องต้นนะคะผู้เรียบเรียงนะคะเนื้อหาในบทนี้นะคะก็คืออาจารย์สุภารัตน์สุขโทนะคะแล้วก็อาจารย์ปริยพัฒน์สิงห์ทอง สำหรับนะคะวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะคะในส่วนของเนื้อหาบทนี้นะคะก็คือนักศึกษาจะต้องทราบในส่วนของประวัตินะคะอย่างอย่างคร่าวๆนะคะของโยคะนะคะแล้วก็หลักการนะคะของโยคะนะคะรวมทั้งนะคะนักศึกษาจะต้องปฏิบัติได้นะคะแล้วก็สรุปเนื้อหาสาระนะคะที่ได้เรียนรู้ในบทนี้นะคะอีกทั้งนะคะนักศึกษานะคะจะต้องทราบว่าถ้าเกิดฝึกปฏิบัติโยคะผิดนะคะจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะคะได้หรือไม่นะคะดังนั้นนักศึกษาจะได้ทราบนะคะและนะคะนำเข้าสู่นะคะเนื้อหาเลยนะคะสำหรับโยคะนะคะถือกำเนิดที่ประเทศอินเดียนะคะเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งนะคะซึ่งใช้ท่าดัดตนในการเลียนแบบสัตว์หรือต้นไม้นะคะเป็นแนวทางในการออกกำลังกายนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยการออกกำลังกายแบบโยคะจะต้องร่วมกับการฝึกจิตใจด้วยนะคะไม่ได้ฝึกแต่ร่างกายนะคะร่วมกันกับจิตใจเพื่อให้เกิดการรักษาสมดุลของร่างกายนะคะมีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างแผ่วเบานะคะในแบบง่ายๆสามารถกระตุ้นทุกส่วนของร่างกายได้และกระตุ้นระบบไหลเวียนนะคะระบบน้ำเหลืองให้เข้าสู่สภาวะสมดุลนะคะและช่วยนะคะในส่วนของการยืดคลายกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆอีกด้วยค่ะ ในส่วนของหลักการของการฝึกโยคะนั้นนะคะจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะดังนี้รูปแบบที่หนึ่งคือการฝึกหายใจแบบโยคะการฝึกหายใจแบบโยคะนั้นนะคะก็คือการฝึกตามลักษณะการหายใจเข้าออกของคนปกตินะคะก็คือหายใจเข้านะคะท้องป่องนะคะหายใจออกท้องยุบนะคะหรือถ้าจะฝึกปฏิบัตินะคะก็ลองฝึกดูกับตัวเองง่ายๆได้นะคะใช้มือสองข้างประสานกันวางไว้ที่หน้าท้องนะคะแล้วก็ให้นักศึกษาหายใจเข้า ให้ท้องป่องนะคะดันมือขึ้นมาหลังจากนั้นหายใจออกนะคะให้ท้องยุบลงไปถ้าท้องไม่ยุบลงก็ลองใช้นะคะแรงกดจากมือที่ประสานอยู่นะคะดันหน้าท้องลงสักเล็กน้อยนะคะให้เข้าสู่ในส่วนของการหายใจอย่างปกติให้ถูกต้องนะคะในส่วนของรูปแบบที่สองนะคะก็คือการฝึกทางกายในการฝึกทางกายนั้นนะคะในแต่ละท่าจะต้องทำอย่างช้าๆนะคะทำอย่างนิ่มนวลเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นนะคะแก่ร่างกายทำให้นะคะกล้ามเนื้อนะคะมีความแข็งแรงระบบต่างๆนะคะในร่างกายเข้าสู่สภาวะที่สมดุลทำให้เกิดความผ่อนคลายอีกทั้งในส่วนของการหายใจเข้าหายใจออกลึกๆนั้นจะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจช้าลงแน่นอนค่ะจะส่งผลทำให้ร่างกายของเรารีแลกซ์นะคะหรือว่าผ่อนคลายนั่นเองค่ะ สำหรับข้อปฏิบัติทั่วไปในการฝึกโยคะนะคะจะมีทั้งหมดห้าข้อนะคะดังนี้ข้อที่หนึ่งคือในเรื่องของสถานที่สถานที่และสภาพแวดล้อมนะคะจะต้องเป็นสถานที่ที่นะคะมีความสงบนะคะอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะปราศจากเสียงรบกวนนะคะเพื่อให้เกิดสมาธิได้ดีและพื้นก็ควรจะเป็นพื้นราบเรียบนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือการเตรียมร่างกายนะคะนักศึกษาจะต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายเพื่อเตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อมนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายเย็นลงนะคะทำให้ช่วยให้จิตใจสงบสำหรับเพศหญิงนั้นนะคะช่วงที่มีประจำเดือนก็ควรที่จะงดการฝึกโยคะก่อนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่มีประจำเดือนมามากเนื่องจากร่างกายจะผลิตฮอร์โมนที่ทำให้โครงสร้างร่างกายอ่อนนุ่มมากกว่าปกติซึ่งจะเสี่ยงต่อการฉีกขาดของการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้ข้อที่สามนะคะในส่วนของเรื่องเครื่องแต่งกายนะคะควรจะสวมเสื้อนะคะและกางเกงยืดนะคะเบาสบายเพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนไหวในขณะที่ฝึกโยคะและไม่ควรสวมแว่นตาไม่ควรสวมนาฬิกานะคะและเครื่องประดับในขณะที่ฝึกนะคะเนื่องจากจะทำให้เกิดความไม่คล่องตัวนะคะและในสำหรับผู้ที่ผมยาวนะคะก็ควรที่จะมัดหรือรวบผมให้เรียบร้อยค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็คือเรื่องของอาหารการฝึกโยคะควรฝึกในขณะที่ท้องว่างนะคะเช่นก่อนรับประทานอาหารนะคะมื้อเช้าหรือว่ามื้อเย็นหรือว่าหลังรับประทานอาหารแล้วก็ควรจะเว้นไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะหรือถ้าต้องการที่จะรับประทานอาหารก่อนนะคะจะฝึกนั้นก็ควรจะเป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆนะคะได้แก่อาหารพวกมังสวิรัตินะคะผักสดเมล็ดธัญพืชที่มีไขมันน้อยนะคะและไม่ควรรับประทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ของมันที่ย่อยยากนะคะและที่สำคัญนะคะหลังฝึกโยคะก็ควรที่จะดื่มน้ำเปล่านะคะดื่มมากๆเพื่อให้มีการขับสารพิษออกจากร่างกายค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อที่ห้าอุปกรณ์ในการฝึกสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการฝึกโยคะก็คือเสื่อโยคะนักศึกษาไม่ต้องกังวลนะคะวันที่นักศึกษาเข้ามาปฏิบัติหรือว่าเรียนในชั้นเรียนนะคะทางคณะจะมีเสื่อโยคะให้นักศึกษานะคะในปฏิบัติทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าฝึกที่ห้องพักนะคะที่หอพักหรือที่บ้านนะคะถ้าไม่มีเสื่อโยคะก็สามารถจะนำผ้าขนหนูนะคะมาวางแล้วก็ฝึกปฏิบัติโยคะได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะแล้วถ้ามีคำถามว่าการฝึกโยคะนั้นจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของร่างกายได้ไหมตอบได้ว่ามีโอกาสที่จะบาดเจ็บนะคะจากนะคะสาเหตุทั้งหมดสี่ข้อดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งนะคะการเคลื่อนไหวมากจนเกินไปนะคะเวลาที่ฝึกปฏิบัตินั้นนะคะเราก็จะปฏิบัติตามผู้สาธิตนะคะ ร่างกายของผู้ฝึกกับผู้สาธิตก็จะมีการเคลื่อนไหวของข้อต่อได้ไม่เหมือนกันซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราออกกำลังกายแบบโยคะหรือฝึกปฏิบัตินะคะมากเกินกว่าขีดจำกัดของตนเองนะคะจึงจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นั่นเองข้อที่สองนะคะการขาดสมาธิระหว่างการฝึกโยคะนะคะการฝึกโยคะได้อย่างสมบูรณ์จะต้องอาศัยการควบคุมกล้ามเนื้อนะคะหลายๆมัดพร้อมๆกันหากเสียสมาธิเพียงเสี้ยววินาทีนะคะสมองของเราก็จะสูญเสียการสั่งการในการควบคุมกล้ามเนื้อ ดังนั้นนะคะจึงนำมาซึ่งการบาดเจ็บได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ การไม่พักแน่นอนค่ะ การฝึกร่างกายที่มีการเกร็งกล้ามเนื้ออย่างหนักนะคะ ต่อเนื่องกันหลายๆวันนะคะ ก็จะมีการล้าคงค้างทำให้ศักยภาพนะคะ ในการหดตัวของกล้ามเนื้อนั้นลดลง และก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ ดังนั้นนะคะ ก็ควรที่จะมีการพักอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การที่ละเลยอาการปวดสำหรับคำว่าอาการปวดนั้นก็หมายถึงนะคะ สิ่งที่บอกว่าความพร้อมนะคะของร่างกายของเราเนี่ยนะคะลดน้อยลงละนะคะ โครงสร้างในการรับแรงกระทำนะคะ กระทำที่มากจนเกินควรเนี่ยนะคะ ดังนั้นจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในการฝึกโยคะว่าขณะที่มีอาการปวดเนี้ยนะคะ เราจะปฏิบัติท่าใดได้บ้างนะคะ อันนี้จะต้องนะคะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ สำหรับนะคะท่านะคะที่เราจะต้องเรียนในชั้นเรียนหรือว่าได้ปฏิบัติในชั้นเรียนนั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามท่าใหญ่ๆนะคะ ก็คือท่านอน ท่านั่ง แล้วก็ท่ายืนสำหรับท่านอนก็แบ่งออกเป็นอีกสามท่าย่อยนะคะ ดังนี้ท่าที่หนึ่งนะคะ ชื่อท่าว่านอนหงายบิดเอวสำหรับท่าเตรียมนะคะ จะดังภาพนะคะ นอนหงายนะคะ เหยียดขา เหยียดแขนไปด้านข้างหลับตานะคะ ต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนของการปฏิบัติ step ที่หนึ่งนะคะ หายใจเข้ายกขาข้างขวาขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็นะคะ step ที่สองหายใจออกนะคะ พาดขาข้างขวาไปฝั่งซ้าย หันหน้าไปทางขวานะคะกำหนดลมหายใจเข้าออกด้วยนะคะสำหรับท่าที่สามนี้นะคะ ก็คือกลับมาสู่ท่าเตรียมนะคะ นอนหงายค่ะ เหยียดขาเหยียดแขนหลับตานะคะ ปล่อยให้ร่างกายอยู่ในลักษณะสบายๆสักครู่นะคะ ประโยชน์นะคะสำหรับท่านี้คือช่วยพัฒนาและสร้างกล้ามเนื้อนะคะกำจัดไขมันส่วนเกิน ช่วยจัดท่าทางให้ตรงเพื่อที่จะไม่ให้นะคะเกิดการกดทับของอวัยวะภายในนะคะ เพิ่มแรงบีบในช่องท้องและช่วยแก้อาการท้องผูกค่ะ สำหรับท่าที่สองนะคะ ชื่อท่าว่าสะพานโค้ง ท่าสะพานโค้งเนี่ยหลายๆคนคงจะเคยได้ยินหรือเคยฝึกนะคะท่าเตรียมก็เป็นดังภาพนะคะ นอนหงายนะคะ หลังแนบกับพื้นนะคะ ชันเข่าความห่างนะคะ ระหว่างในส่วนของเท้านะคะ เท่ากับความกว้างของสะโพกนะคะ และในส่วนของขั้นตอนการปฏิบัตินะคะนักศึกษาหายใจเข้าพร้อมกับยกสะโพกสูงนะคะกำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะ step ต่อมานะคะ คือ step ของการ relax หรือผ่อนคลายนะคะ ก็ให้วางสะโพกลงนะคะกับพื้นนะคะ หลังแนบกับพื้น หลังจากนั้นนะคะ ให้พับเข่าทั้งสองข้างไปทางซ้ายนะคะ ไปทางขวานะคะ ทั้งทั้งหมดสามรอบนะคะ และก็กลับมาสู่ท่านอนหงายนะคะ ผ่อนคลายหลับตาเหยียดขานะคะ เหยียดแขนตามสบายและนอนพักสักครู่สำหรับประโยชน์ของท่าสะพานโค้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อสะโพกมีความแข็งแรง และช่วยให้สะโพกที่หย่อนคล้อยนะคะ มีความยืดหยุ่นแล้วก็กระชับขึ้นค่ะ ท่าที่สามนะคะก็คือท่าที่ชื่อว่าท่างู ท่างูนี้จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบค่ะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะก็อยู่ในท่าเตรียมนะคะ นอนคว่ำนะคะกับพื้น งอศอกนะคะแล้ววางฝ่ามือราบกับพื้นเหยียดขานะคะ ดังภาพนะคะ สเต็ปต่อมานะคะก็คือขั้นตอนในการปฏิบัตินะคะ นักศึกษาหายใจเข้านะคะ พร้อมกับยกตัวขึ้นช้าๆนะคะ งอศอกและก็ฝ่ามือราบกับพื้นสังเกตเห็นว่ารูปแบบที่หนึ่งศอกตั้งกับพื้นนะคะ แล้วก็มีการกำหนดลมหายใจนะคะทำทั้งหมดสามรอบเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเข้าสู่สเต็ปต่อมานะคะ ก็คือให้ค่อยๆปล่อยตัวลงมาที่พื้นช้าๆให้อยู่ในท่านอนคว่ำนะคะ ประสานมือและแขนนะคะ ไว้ด้านหน้าสักก้มหน้านะคะ และวางศีรษะนะคะ หรือหน้าผากเนี่ยวางบนแขนนะคะ แล้วนอนพักสักครู่ค่ะ นำเข้าสู่รูปแบบที่สองของท่างูนะคะท่าเตรียมนะคะ นอนคว่ำบนพื้นนะคะ ข้อศอกนะคะ งอและวางฝ่ามือราบกับพื้นนะคะ แล้วก็มีการตั้งข้อศอกขึ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปบนเพดานนะคะ เหยียดขาให้ชิดกันนะคะนำเข้าสู่ในส่วนของขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ สเต็ปแรกก็คือให้นักศึกษาหายใจเข้าพร้อมกับยกตัวขึ้นช้าๆนะคะ งอศอกและฝ่ามือราบกับพื้น จะสังเกตเห็นว่าความแตกต่างระหว่างรูปแบบที่สองกับหนึ่งก็คือรูปแบบที่สองนี้ศอกไม่ได้ตั้งกับพื้นนะคะ ศอกลอยนะคะอ่ะแล้วก็ให้นักศึกษากำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะทำทั้งหมดสามรอบเช่นเดียวกันค่ะ สเต็ปต่อมาก็คือนำเข้าสู่ท่าเตรียมค่ะ ค่อยๆปล่อยตัวลงมาที่พื้นนะคะ อยู่ในท่านอนคว่ำมือเหมือนเดิมค่ะ ประสานกันนะคะ ก้มหน้านะคะ แล้วก็เอาหน้าผากวางบนนะคะ บนแขนนะคะ แล้วก็นอนพักสักครู่นะคะสำหรับประโยชน์นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวด ช่วยดัดรูปร่างที่โค้งงอนะคะ ให้ตรงและทำให้หลังตรงสวยงามได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือโยคะนะคะในส่วนของท่านั่งก็มีทั้งหมดสามท่าย่อยดังต่อไปนี้นะคะท่าที่หนึ่งนะคะชื่อท่าว่าท่านั่งบิดเอวนะคะท่าเตรียมนะคะก็นั่งขัดสมาธินะคะมือวางบนข้อเข่าทั้งสองข้างในลักษณะคว่ำมือนะคะหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนของการปฏิบัตินักศึกษาใช้มือซ้ายนะคะจับเข่าขวาก่อนแล้วก็เอามือขวานะคะคว่ำวางไว้ด้านหลังนะคะดังภาพนี้นะคะดังภาพนี้แล้วให้หันศีรษะนะคะมาด้านขวาพร้อมกับการหายใจเข้าเพื่อยืดกล้ามเนื้อหลัง หลังจากนั้นนะคะให้นักศึกษาหายใจออกนะคะพร้อมกับบิดตัวไปด้านขวานะคะมองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลังกำหนดลมหายใจเข้าออกจำนวนรอบสามรอบเช่นเดียวกันประโยชน์ของท่านี้ก็คือจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารและการกระตุ้นการขับถ่ายค่ะลำดับต่อไปนะคะอาจารย์ปริยพัฒน์นะคะจะอธิบายในส่วนของท่าต่อไปของท่านั่งก็คือท่าผีเสื้อค่ะ
สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้ก็ได้ฟังเนาะประโยชน์เนาะของการออกกำลังกายแบบโยคะแล้วนะคะในท่านอนแล้วก็ท่านั่งนะคะในลำดับต่อไปนะคะ สำหรับท่านั่งเนาะก็จะเป็นท่าผีเสื้อนะคะ วิธีการนะคะในการทำท่าผีเสื้อทำยังไงนะคะหนึ่งก็คือนั่งนะคะหลังตรงนะคะใช้ฝ่าเท้าทั้งสองข้างประกบกันนะคะเหมือนในรูปนะคะจากนั้นใช้มือนะคะทั้งสองข้างจับบริเวณเท้านะคะ แล้วค่อยๆโน้มตัวลงนะคะโดยใช้ข้อศอกนะคะดันต้นขาไว้นะคะ โน้มตัวลงให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วค้างไว้นะคะ ประมาณสามสิบวินาทีนะคะ ทำซ้ำประมาณสามรอบนะคะซึ่งประโยชน์ของท่านี้นะคะก็คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของการทำงานของกระเพาะปัสสาวะนะคะลดอาการปวดประจำเดือนนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับหญิงตั้งครรภ์นะคะ ถัดมานะคะท่านั่ง ท่ายืดหลังนะคะมีสองรูปแบบนะคะรูปแบบแรกนะคะก็คือ นั่งเหยียดขานะคะมือทั้งสองข้างวางไว้แนบลำตัวนะคะ จากนั้นนะคะใช้มือนะคะจับบริเวณนิ้วเท้านะคะแล้วให้นักศึกษาค่อยๆโน้มหลังลงนะคะพร้อมงอศอกนะคะก้มหลังลงนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วปล่อยศีรษะนะคะจรดขาให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีกล้ามเนื้อขาตึงนะคะก็คือนั่งเหยียดขานะคะแล้วก็ให้งอเข่าเล็กน้อยนะคะวางฝ่ามือทั้งสองข้างไว้ ข้างขาตัวเองนะคะในลักษณะคว่ำมือนะคะวิธีการก็คล้ายๆกันนะคะก็ให้นักศึกษาโน้มหลังลงให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยวางแขนนะคะวางวางแขนลงกับพื้นเลยนะคะแล้วค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนะคะ ซึ่งประโยชน์นะคะของท่านี้นะคะก็คือเป็นการยืดเหยียดยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะเส้นเอ็นกระดูกนะคะบริเวณหลังส่วนล่างของร่างกายนะคะตั้งแต่เท้าน่องต้นขาสะโพกหลังและและคอนะคะแล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆภายในช่องท้องให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมานะคะเป็นท่ายืนนะคะท่ายืนก็จะมีสามท่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะท่าที่หนึ่งนะคะชื่อท่ากงล้อนะคะ วิธีการทำยังไงนะคะยืนตรงนะคะมือทั้งสองข้างวางไว้แนบข้างลำตัวนะคะจากนั้นนะคะใช้มือซ้ายนะคะเท้าสะเอวนะคะยกแขนข้างขวาชิดใบหูนะคะ แล้วค่อยๆนะคะเอียงตัวมาด้านซ้ายให้ได้มากที่สุดนะคะจากนั้นนะคะหันศีรษะนะคะมองผ่านแขนนะคะโดยที่มองฝ่าเท้าด้านซ้ายของตัวเองนะคะแล้วค้างไว้นะคะ ประมาณสามสิบวินาทีนะคะจากนั้นสลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ประโยชน์ของท่านี้นะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อด้านข้างของลำตัวนะคะเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะให้กับแนวกระดูกสันหลัง ถัดมาท่าที่สองของท่ายืนนะคะชื่อท่านักรบหนึ่งนะคะวิธีการก็คือให้นักศึกษายืนตรงนะคะแขนแนบชิดลำตัวนะคะ จากนั้นนะคะก้าวขาด้านขวามาด้านหน้านะคะก้าวขาขวามาด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆงอขาด้านขวาลงนะคะทำมุมก้าวทำมุมฉากนะคะจากนั้นนะคะยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะคะแนบชิดใบหูนะคะค้างไว้นะคะประมาณสามสิบวินาทีแล้วสลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ประโยชน์ของท่านี้นะคะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณขาสะโพกเกิดความยืดหยุ่นนะคะช่วยให้อวัยวะภายในช่องท้องแข็งแรง สุดท้ายนะคะท่าที่สามนะคะชื่อท่าต้นไม้นะคะมีสองรูปแบบนะคะรูปแบบแรกนะคะ ก็คืออ่ายืนตรงนะคะแล้วก็ใช้ฝ่าเท้าขวานะคะ แนบชิดกับต้นขาด้านซ้าย นะคะแล้วใช้มือทั้งสองข้างเท้าสะเอวนะคะ จากนั้นนะคะพนมมือบริเวณกลางหน้าอก นะคะแล้วค่อยๆยกมือทั้งสองข้างขึ้นนะคะเหนือศีรษะในลักษณะพนมมือนะคะค้างท่าไว้นะคะ รูปแบบที่สองนะคะในกรณีที่ทำรูปแบบที่หนึ่งไม่ได้นะคะก็ให้นักศึกษายืนตรงนะคะแล้วก็ใช้ฝ่าเท้าขวานะคะประกบน่องบริเวณน่องข้างซ้ายนะคะวิธีการก็เหมือนวิธีรูปแบบที่หนึ่งเลยนะคะก็คือมือพนมไว้บริเวณหน้าอกนะคะจากนั้นค่อยๆยกมือที่พนมไว้บริเวณหน้าอกยกขึ้นเหนือศีรษะนะคะมาพนมเหนือศีรษะนะคะค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนะคะแล้วสลับข้างนะคะ ประโยชน์นะคะประโยชน์ของท่านี้นะคะก็คือเป็นการฝึกสมาธินะคะและความสมดุลของร่างกาย ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะพูดถึงโยคะทั้งหมดเก้าท่าไปแล้วนะคะนักศึกษาบางคนอาจจะยังมองภาพไม่ออกนะคะเดี๋ยวเราจะได้ฝึกกันในคาบปฏิบัตินะคะ ซึ่ง รูปแบบการฝึกโยคะเนี่ยเป็นการฝึกการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันนะคะซึ่งที่กล่าวมานะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการฝึกโยคะเท่านั้นนะคะซึ่งนักศึกษาสามารถนำนำท่าทั้งหมดเก้าท่าเนี่ยไปฝึกด้วยด้วยตนเองได้นะคะซึ่งเป็นท่าที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพตนเองเบื้องต้นนะคะ ซึ่งประโยชน์ก็อย่างที่กล่าวมานะคะในแต่ละท่านะคะแล้วเจอกันในคาบปฏิบัตินะคะขอบคุณนักศึกษาทุกคนมากค่ะ